แฟนจีนรับไม่ได้ คอมเมนต์หลังเกม ฉียู่ฉี แพ้ กุลวุฒิ ตกรอบโอลิมปิก 2024 กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ประเทศจีนทันทีกับการที่ฉียู่ฉีมือหนึ่งของโลกและเต็งหนึ่งในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสต้องกระเด็นตกรอบด้วยน้ำมือของวิว กุลวุฒิวิทิสารนักแบดมินตันชาวไทย แน่นอนงานนี้แฟนนักตบลูกขนไก่แดนมังกรเดือดกันสุดๆกับผลการแข่งขันที่นักกีฬาของพวกเขาแพ้ไปแบบขาดลอย 0-2 เกมเราลองไปดูคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นหลังเกมกันดู คอมเมนต์ที่ 1 ชีวิตก็แบบนี้มีขึ้นมีลงบางครั้ง 99% ขึ้นอยู่กับการทำงานหนักแต่ก็ต้องมีโชคด้วยเช่นกันหากคุณล้มเหลวสิ่งสำคัญคือต้องปล่อยวางนั่นคือสิ่งที่นักกีฬาที่ดีควรทำ คอมเมนต์ที่ 2 ดูเหมือนว่าฉียู่ฉีต้องการเหรียญมากเกินไปและทำให้อยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างมากสุดท้ายก็อย่างที่เห็นคู่ต่อสู้ของเขาทำได้ดีกว่า คอมเมนต์ที่ 3 แม้ว่าฉียู่ฉีจะถูกยกย่องให้เป็นมือหนึ่งของโลกและตัวเต็งในโอลิมปิกครั้งนี้แต่ถ้าสภาพจิตใจไม่แข็งแกร่งก็แสดงว่าเขาไม่ได้เก่งที่สุดในโลก คอมเมนต์ที่ 4 การแพ้แบบขาดลอยทำให้แฟนชาวจีนยอมรับไม่ได้คะแนนมันดูไม่สมเหตุสมผลมันขาดลอยเกินไป คอมเมนต์ที่ 5 ฉันไม่รู้จะพูดอะไรมันเป็นผลการแข่งขันที่เหลือเชื่อมากๆ คอมเมนต์ที่ 6 ฉียู่ฉียังคงเป็นนักแบดมินตันอันดับต้นๆของโลกการแพ้เพียงครั้งเดียวไม่ได้ลดคุณค่าของเขาลง คอมเมนต์ที่ 7 เราแพ้เขาจริงๆการที่มีแต้มจบลงแบบนั้นคือข้อยืนยันที่ชัดเจน แพ้ขาดลอย 12-21 และ 10-21 คอมเมนต์ที่ 8 กลยุทธ์และการเล่นของนักแบดมินตันไทยทำให้เขาประสบความสำเร็จ คอมเมนต์ที่ 9 ฉียู่ฉีนายไม่ต้องกลับมายังประเทศจีนอีกต่อไป คอมเมนต์ที่ 10 เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีที่ไม่มีนักกีฬาจีนผ่านเข้ารอบชิงในประเภทชายเดี่ยวมันน่าอับอายมาก คอมเมนต์ที่ 11 นักกีฬาไทยเก่งมากๆเขามีวิธีชนะโดยไม่ต้องใช้ความเร็วและพละกำลัง คอมเมนต์ที่ 12 ฉันว่ามันถึงยุคที่ไม่มีผู้เล่นที่โดดเด่นและผูกขาดในโลกของแบดมินตันอีกแล้วเหมือนกับที่หลินตันและลีชองไว้เคยทำได้ทุกวันนี้ทุกคนสามารถแพ้ให้กับผู้เล่นรุ่นใหม่ที่ก้าวขึ้นมา คอมเมนต์ที่ 13 ดูเหมือนว่าโค้ชจะนิ่งเกินไปในเกมนี้เขาไม่ได้เตรียมแผนเพื่อมารับมือกับนักแบดมินตันของไทยหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ 14 การตกเป็นฝ่ายตามหลังถึง 1-11 ในเกมที่ 2 ทำให้เกิดคำถามว่านี่หรือคือมือหนึ่งโลกตลอดทั้งเกมสภาพไม่พร้อมคุมอารมณ์ไม่ได้ไม่มีใครบอกว่านี่คือการพ่ายแพ้ที่อัปยศแต่การแพ้ด้วยสกอร์ขาดแบบนี้ถือเป็นเรื่องน่าอับอายอย่างมาก คอมเมนต์ที่ 15 ฉันคิดว่าเสน่ห์ของกีฬาคือการเอาชนะตัวเองแต่ดูเหมือนว่ายิ่งนานวันเข้ามันดูกลายเป็นนักกีฬาจะกดดันตัวเองมากขึ้นดูเหมือนนักกีฬาของเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองแต่พยายามที่จะทำเพื่อประเทศจีนมากจนทำให้กดดันไปทุกอย่าง คอมเมนต์ที่ 16 ดูเหมือนนักกีฬาจีนรุ่นต่อมาจะได้แรงกดดันจากหลินตันทุกคน คอมเมนต์ที่ 17 โค้ชไม่มีข้อมูลของคู่ต่อสู้ที่กำลังเล่นด้วยหรือไง วิจัยวิเคราะห์และแก้เกมไปซิไม่ใช่ปล่อยให้แพ้ขาดขนาดนี้ คอมเมนต์ที่ 18 การแข่งขันแบดมินตันในประเภทชายเดี่ยวนั้นยากเสมอเมื่อคุณถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการใครๆก็อยากโค่นคุณแต่อย่างไรก็ตามการแพ้แบบขาดลอยแบบนี้แฟนชาวจีนรับไม่ได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ที่ 19 แฟนชาวจีนหลายคนยอมนอนดึกเพื่อดูเกมของคุณแต่การแพ้เกมแรกแบบขาดลอยทำให้หลายคนตกใจหนำซ้ำในเกม 2 ยังหนักกว่าเกมแรกอีกไม่ใช่ว่าแฟนๆไม่ยอมรับผลการแข่งขันแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้พยายามสู้อย่างเต็มที่มันเป็นเรื่องน่าเสียดายมากที่ต้องรออีกถึง 4 ปี อ่านข่าวโอลิมปิก 2024 เพิ่มเติม สรุปเหรียญโอลิมปิก 2024 เกาะติดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 โปรแกรมโอลิมปิก คอมเมนต์ที่ 14 การตกเป็นฝ่ายตามหลังถึง 1-11 ในเกมที่ 2 ทำให้เกิดคำถามว่านี่หรือคือมือหนึ่งโลกตลอดทั้งเกมสภาพไม่พร้อมคุมอารมณ์ไม่ได้ไม่มีใครบอกว่านี่คือการพ่ายแพ้ที่อัปยศแต่การแพ้ด้วยสกอร์ขาดแบบนี้ถือเป็นเรื่องน่าอับอายอย่างมาก คอมเมนต์ที่ 15 ฉันคิดว่าเสน่ห์ของกีฬาคือการเอาชนะตัวเองแต่ดูเหมือนว่ายิ่งนานวันเข้ามันดูกลายเป็นนักกีฬาจะกดดันตัวเองมากขึ้นดูเหมือนนักกีฬาของเราไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองแต่พยายามที่จะทำเพื่อประเทศจีนมากจนทำให้กดดันไปทุกอย่าง คอมเมนต์ที่ 16 ดูเหมือนนักกีฬาจีนรุ่นต่อมาจะได้แรงกดดันจากหลินตันทุกคน คอมเมนต์ที่ 17 โค้ชไม่มีข้อมูลของคู่ต่อสู้ที่กำลังเล่นด้วยหรือไง วิจัยวิเคราะห์และแก้เกมไปซิไม่ใช่ปล่อยให้แพ้ขาดขนาดนี้ คอมเมนต์ที่ 18 การแข่งขันแบดมินตันในประเภทชายเดี่ยวนั้นยากเสมอเมื่อคุณถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งของรายการใครๆก็อยากโค่นคุณแต่อย่างไรก็ตามการแพ้แบบขาดลอยแบบนี้แฟนชาวจีนรับไม่ได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ที่ 19 แฟนชาวจีนหลายคนยอมนอนดึกเพื่อดูเกมของคุณแต่การแพ้เกมแรกแบบขาดลอยทำให้หลายคนตกใจหนำซ้ำในเกม 2 ยังหนักกว่าเกมแรกอีกไม่ใช่ว่าแฟนๆไม่ยอมรับผลการแข่งขันแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้พยายามสู้อย่างเต็มที่มันเป็นเรื่องน่าเสียดายมากที่ต้องรออีกถึง 4 ปี อ่านข่าวโอลิมปิก 2024 เพิ่มเติม สรุปเหรียญโอลิมปิก 2024 เกาะติดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 โปรแกรมโอลิมปิก